แต่ว่าทีมไทยแลนด์เนี่ยได้กลับมาจัดทำข้อเสนอใหม่จัดทำข้อเสนอเพิ่มเติมและล่าสุดนี้ข้อเสนอเพิ่มเติมที่ว่าทีมไทยแลนด์ได้มีการจัดส่งไปให้กับสหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา โดยทางคุณพิชัยบอกเลยนะครับก็มีลุ้นในการขยายเส้นตายไปถึง1 สิงหาคม 68 ข้อเสนอที่ส่งไปปรับปรุงได้ตลอดส่วนการนำเข้าสินค้าเพิ่มจากสหรัฐเราก็ต้องดูด้วยต้องไม่กระทบกับเกษตรกรไทยไม่กระทบกับผู้ผลิตในประเทศของไทยแล้วคุณพิชัยให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมเอาไว้เช่นเดียวกันกับทางด้านของสื่อสหรัฐคุณพิชัยเขาบอกเลยว่าเป้าหมายข้อเสนอของไทยเนี่ยคือต้องการจะลดการเกินดุลที่ไทยมีต่อสหรัฐอเมริกาซึ่งเป้าหมายอย่างแรกก็คือเราต้องมีการค้าขายกันเพิ่มขึ้นในรูปแบบทวิภาคีประเทศต่อประเทศระหว่างไทยกับสหรัฐเป้าหมายที่2ก็คือการลดการเกินดุลที่ว่านี้ครับจากปัจจุบันนี้ไทยเราเกินดุลสหรัฐอยู่ที่ 46,000 ล้านดอลลาร์ภายใน5ปีข้างหน้าตัวเลขนี้มันจะต้องลดลงประมาณ 70% เลยนะครับเยอะมากแล้วก็ลงในเวลาที่ค่อนข้างจะรวดเร็วด้วยแล้วถัดไปอีกประมาณ 7-8 ปีข้างหน้าการเกินดุลที่ว่านี้มันต้องหายไปแล้วกลายเป็นการสร้างสมดุลแทนสมดุลในที่นี้ก็คือเราส่งออกสินค้าไปสหรัฐเท่าไหร่เราก็จะนำเข้าสินค้าจากสหรัฐมาเท่านั้น ดังนั้นเองก็จะเป็นการสร้างสมดุลให้กับฝั่งของสหรัฐแล้วก็สร้างสมดุลให้กับไทยโดยข้อเสนอของไทยจุดยืนเหมือนเดิมต้องวินวินคือได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายและล่าสุดในวันนี้คุณผู้ชมฮะนักข่าวได้ไปสอบถามหัวหน้าทีมไทยแลนด์คุณพิชัยชุณหวชิระเพิ่มเติมถึงความคืบหน้าในการเจรจาภาษีกับสหรัฐคุณพิชัยบอกว่าขั้นตอนการเจรจาของแต่ละประเทศไม่ใช่การคุยครั้งเดียวแล้วจบโดยการเจรจาของไทยก็ถือว่ามีความคืบหน้าขณะที่หลายประเทศยังไม่ได้เจรจาการเดินทางไปสหรัฐครั้งนี้เรายังได้พบกับภาคเอกชนสหรัฐที่ลงทุนในไทยพร้อมช่วยเหลือการเจรจารวมถึงภาคเกษตรกรรมตลอดจนข้อเสนอของไทยก็ยังได้รับคำชมเชยจากผู้แทนการค้าสหรัฐแล้วก็มีข้อแนะนำเพิ่มเติมกลับมาตรงนี้ก็น่าสนใจคุณผู้ชมฮะการที่ไทยเราเนี่ยไปคุยกับเอกชนสหรัฐซึ่งลงทุนในเมืองไทยด้วยนะครับก็แน่นอนว่าเขาจะช่วยเป็นกระบอกเสียงบ่งบอกถึงรัฐบาลของสหรัฐเองถึงความสำคัญของประเทศไทยต่อห่วงโซ่อุปทานของโลกฮะคุณพิชัยบอกต่อข้อเสนอของไทยมีการปรับปรุงเล็กน้อยจากข้อเสนอเดิมโดยให้ความสำคัญกับ2เรื่องคือแนวทางการสร้างสมดุลทางการค้ากับสหรัฐเร็วขึ้นและการเปิดทางการค้าขายเพื่อเพิ่มปริมาณการค้าระหว่างกันโดยลดอุปสรรคทางการค้า ส่วนข้อเสนอลดภาษีนำเข้าเหลือ 0% ให้กับสหรัฐ คุณพิชัยบอกว่ามีสินค้าจำนวนเยอะพอสมควรที่จะให้อัตรา 0% แต่ไม่ได้ให้ทั้งหมด และจะดำเนินการโดยไม่ทำให้ประเทศผู้ค้าอื่นๆ ที่ประเทศไทยมีข้อตกลงด้วยนั้นเสียเปรียบ ส่วนสินค้าเกษตรก็มีการพิจารณาว่าตัวไหนที่เรารับได้ หรือตัวไหนที่เรารับไม่ได้ คิดว่าในมุมของสหรัฐเอง มองว่าข้อเสนอของไทยเป็นข้อเสนอที่ดี แต่วันนี้คงตอบไม่ได้ว่าสุดท้ายไทยเราจะได้อัตราภาษีที่เท่าไหร่ ต่ำกว่าเวียดนามหรือไม่ก็ต้องมารอดูกัน นอกจากนี้ประเด็นที่สหรัฐกล่าวถึงการขึ้นภาษี 10% กับกลุ่ม BRICS ซึ่งประเทศไทยเราก็เป็น partner หรือว่าพันธมิตรด้วย คุณพิชัยบอกว่าก็ต้องดูว่าลึกๆ แล้วเขาหมายถึงอะไร เบื้องต้นยังไม่ได้ประเมินเรื่องนี้ แต่ว่าไทยเราไม่ได้เป็นสมาชิกกลุ่ม BRICS นะครับ เป็นเพียงแค่ partner หรือว่าพันธมิตร ด้วยเหตุนี้จึงมีความเห็นว่าประเทศไทยไม่น่าจะได้รับผลกระทบโดยตรง จากการเรียกเก็บภาษีดังกล่าว อย่างไรก็ตามยังคงต้องมีการประเมินเพิ่มเติม ว่าความหมายที่แท้จริงของการเรียกเก็บภาษีนั้นคืออะไร ด้านปลัดกระทรวงการคลังคุณลวรณแสงสนิทบ้างครับ เปิดเผยว่าการหารือเมื่อวานนี้ มีการปรับข้อเสนอที่มีอยู่ให้ดีขึ้น โดยยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดการปรับปรุงในภาคส่วนใดๆได้ เนื่องจากข้อเสนอนั้นได้ยื่นไปแล้ว เชื่อว่าข้อเสนอใหม่นี้เป็นข้อเสนอที่ดี และน่าจะได้รับความสนใจจากสหรัฐอเมริกา โดยมีแนวทางที่สำคัญ คือการทำให้ดุลการค้าระหว่างไทยกับสหรัฐมีความสมดุลเร็วขึ้น ซึ่งไทยมีการเสนอแนวทางจะช่วยให้ดุลการค้าสมดุล นอกเหนือจากการลดภาษีนำเข้า ก็คือการซื้อสินค้าจากคู่ค้ามากขึ้น และการเข้าไปลงทุน การลดภาษีเพียงอย่างเดียว ไม่ได้ยืนยันว่าดุลการค้าจะดีขึ้นเสมอไป เพราะหากลดภาษีแล้วไม่ได้มีการซื้อขายสินค้ากัน ดุลการค้าก็อาจยังคงเดิม ซึ่งข้อเสนอของไทยคือแนวทางที่จะทำให้ดุลการค้าระหว่างกันดีขึ้น และเป็นการบอกสหรัฐว่าเราไม่ได้ละเลยประเด็นนี้นะ นอกจากนี้การแก้ไขอุปสรรคการค้าที่ไม่ใช่ภาษีที่เรียกว่า non-tariff barrier อุปสรรคเหล่านี้อาจรวมถึงการที่สินค้าไม่สามารถเข้าสู่ตลาดได้ แม้ว่าภาษีจะลดลงเหลือ 0% เนื่องจากต้องมีการขออนุญาต หรือมีข้อจำกัดอื่นๆ โดยอุปสรรคที่ไม่ใช่ภาษีจะแตกต่างกันไปในแต่ละสินค้า ดังนั้นเองตอนนี้จะมีอยู่ 2 โจทย์ที่เรากำลังรอคอยคำตอบอยู่นะครับ โจทย์แรกก็คือไทยเราจะโดนจัดเก็บภาษีสินค้านำเข้าเท่าไหร่ แล้วการจัดเก็บที่ว่านี้มากกว่าเท่ากันหรือน้อยกว่าประเทศเพื่อนบ้านสำคัญในอาเซียนของเรา ที่ส่งสินค้าหลายๆกลุ่มเหมือนกัน เข้าไปในตลาดสหรัฐอเมริกา นั่นก็คือเมื่อไปเปรียบเทียบกับเวียดนาม ซึ่งมีตัวเลขแทบจะเรียกได้ว่าเป็นเบนช์มาร์กอยู่ที่ 20% เราขอตัวเลขที่น้อยกว่า 20% ลงมาเราจะได้เปรียบการแข่งขันทางการค้าเวลาส่งสินค้าไปขายในสหรัฐอเมริกาทันทีแต่ว่าถ้าเกิดมากกว่าก็มีโอกาสที่เราจะสูญเสียความสามารถในการแข่งขันบางส่วนไปได้หรือแม้กระทั่งภาษีแบบเท่ากันเนี่ยก็มีผู้ประกอบการหลายคนเป็นห่วงเหมือนกันนะครับว่าด้านหนึ่งไทยเราก็ยังเสียเปรียบเวียดนามอยู่ดีเพราะเขามีค่าแรงที่ถูกกว่าบ้านเราเขามีค่าไฟที่ถูกกว่าบ้านเราเพราะฉะนั้นต้นทุนในการผลิตสินค้าของเขาก็ถูกกว่าบ้านเราอยู่แล้วด้วยอันนี้คือคำถามแรกไทยเราจะโดนภาษีนำเข้าเท่าไหร่คำถามที่2ก็คือไทยเราต้องเอาอะไรไปแลกบ้างเพื่อจะให้สหรัฐอเมริกาเขาปรับลดภาษีตอบโต้ลงมาจากระดับที่เขาเคยประกาศเอาไว้เมื่อวันที่2เมษายนที่ไทยเราเนี่ยจะโดน 36% ควรจะปรับลงมาเหลือมากน้อยขนาดไหนโดยการแลกกับอะไรอันนี้น่าสนใจฮะเพราะด้านหนึ่งถ้าเป็นเวียดนามตามที่ทรัมป์ประกาศเวียดนามก็คือทุ่มหมดหน้าตักมีเท่าไหร่ให้หมดเลยแต่ของไทยเราไม่ใช่แบบนั้นแน่นอนครับเพราะไทยเราก็มีการพิจารณาว่าสินค้าที่เราจะนำเข้าจากสหรัฐแล้วให้ภาษีเขาเหลือ 0% เนี่ยต้องไม่กระทบกับผู้ผลิตภายในประเทศนั่นก็คือรวมถึงสินค้าอุตสาหกรรมตลอดจนรวมถึงสินค้าเกษตรต้องไม่กระทบกับพี่น้องเกษตรกรคนไทยด้วยดังนั้นเดี๋ยวรอดูนะครับว่าข้อสรุปสุดท้ายเนี่ยที่เห็นพ้องต้องกันได้ทั้งสองฝ่ายจะมีสินค้าอะไรบ้างที่เราจะนำเข้ามาจากสหรัฐแน่ๆที่นำเข้าชัวร์เลยเนี่ยหนึ่งในนั้นคือข้าวโพดฮะเพราะไทยเราเนี่ยมีกำลังการผลิตเยอะแต่ไทยเราเพาะปลูกได้น้อยต้องมีการนำเข้าจากต่างประเทศอยู่แล้วถัดมาคือเรื่องของพลังงานคุณผู้ชมครับนำเข้ามาเพิ่มขึ้นแน่นอนกับก๊าซธรรมชาติเหลวหรือว่า LNG โดยเฉพาะอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการใช้เรื่องของปิโตรเคมีก็เช่นเดียวกันและนำเข้ามาเพิ่มเติมแน่นอนครับนั่นก็คือเครื่องบินโบอิ้งที่ทางด้านของการบินไทยก็มีแผนในการจัดหาฝูงบินโบอิ้งเพิ่มเติมอยู่แล้วในอีกหลายปีข้างหน้านี้ก็น่าจะทำให้ไทยเราสามารถนำเข้าเครื่องบินโบอิ้งเข้ามาได้อีกไม่ต่ำกว่า 80 ลำก็จะช่วยแก้ไขปัญหาการเกินดุลการค้ากับสหรัฐอเมริกาได้ ส่วนประเทศอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวไปรอดูเป็นตัวอย่างเหมือนกันนะครับว่าสุดท้ายประเทศในอาเซียนซึ่งถือว่าเป็นภูมิภาคที่โดนจัดเก็บภาษี ตอบโต้ สูงสุดในโลกเลยเนี่ยจะสามารถปรับลดจากเพดานที่สหรัฐเคยประกาศมาจาก 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยลงมาได้เหลือเท่าไหร่ด้วยการแลกอะไรกลับไปบ้างฮะ นี่คือเรื่องใหญ่ของโลกคุณผู้ชมครับต้องจับตาดูให้ดีแล้วก็อีกด้านหนึ่งเกี่ยวข้องกับเวียดนามเนี่ยแม้ว่าทางด้านของเวียดนามจะเทแบบหมดหน้าตักให้กับสหรัฐอเมริกาแต่รอคำยืนยันของเวียดนามก่อนเนาะแต่ขณะเดียวกันจากความพยายามในการปรับเนื้อปรับตัวของผู้นำเข้าผู้ส่งออกที่เขาเร่งในการนำเข้าสินค้าแล้วก็ทำให้เวียดนามส่งออกไปแบบกระฉูดเลยในช่วงไตรมาสที่2ที่ผ่านมาก็เลยทำให้ GDP ของเวียดนามไตรมาสที่2โตถึง 7.96% ผลพวงมาจากการเร่งการส่งออกนั่นเอง รวมถึงการเร่งการนำเข้าของภาคเอกชนในสหรัฐอเมริกานะครับ